เป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นในวงการบันเทิงไทยบ้านเรานะคะที่แฟนๆเนี่ยแห่เชียร์เป็นคู่จริงอยู่ไม่น้อยในตอนนี้สำหรับคู่ของพระเอกสุดหล่อนะคะอย่างหนุ่มพีคกองทัพพีคแล้วก็นางเอกสาวสุดน่ารักนะคะอย่างสาวมิ้นท์รัญรวีค่ะแม้ต้องบอกเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะว่าตอนนี้เองหนุ่มพีคกับสาวมิ้นท์รัญรวีของเราได้รับความสนใจจาก FC แฟนคลับอยู่ไม่น้อยไม่เพียงเพราะว่านะคะทั้งสองคนขยับตัวทำอะไรต่างๆออกมาเคลื่อนไหวอะไรนะคะผ่านช่องทางโซเชียลก็มักจะมีแฟนๆนะคะแห่เข้าไปกดไลค์แบบรัวๆพร้อมกับแห่คอมเมนต์แซวคู่นี้กันอย่างเยอะแยะมากมายในตอนนี้เพราะว่านี่แหละคุณผู้ชมคะก็เป็นที่รู้กันดีนะคะว่ากระแสความจิ้นของคู่นี้เกิดมาจากที่ว่าทั้งสองคนเนี่ยเล่นละครเรื่องแรกด้วยกันซึ่งก็คือชุดบ้านดวงใจเทวพรหมนะคะตอนดุจอัปสรซึ่งถึงแม้ว่าละครเนี่ยจะลาจอมาได้สักพักใหญ่ๆแล้วโอ้โหในเรื่องความจิ้นของคู่นี้ต้องบอกเลยนะคะว่านับวันเนี่ยยิ่งแรงขึ้นเป็นอย่างมากอีกด้วยเหมือนกันค่ะล่าสุดนี้นะคะก็ทำเอา FC แฟนคลับเนี่ยโอ้โหกรี๊ดกราดกันหนักมากอีกแล้วเพราะว่านะคะมีแฟนๆคุณผู้ชมคะได้นำช็อตนะคะที่หนุ่มพีคกับสาวมิ้นท์รัญรวีเต้นด้วยกันเนี่ยมาโพสต์ลงในช่องทางโซเชียลซึ่งนี่ก็ถือเป็นรวมเรื่องการเต้นของทั้งสองคนเลยตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง คุณผู้ชมคะแล้วก็ต่อมาเรื่อยๆนะคะในปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะหนุ่มพีคกับสาวมิ้นนะคะก็ยังควงคู่กันเต้นออกมาผ่านช่องทางโซเชียลให้แฟนๆได้เห็นอีกแล้วแล้วก็มาต่อที่ปี สองพันยี่สิบสี่ นี่เลยคุณผู้ชมค่ะโอ้โหบอกเลยว่าน่ารักเอามากๆจริงๆเลยนะคะไม่ว่าสองคนนี้จะอยู่ด้วยกันทีไรนะคะก็มีโมเมนต์ที่เต้นคู่กันนะคะออกมาให้ FC แฟนคลับได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องจริงๆเรียกได้ว่าโอ้โหเมื่อแฟนคลับเห็นแบบนี้แล้วก็ฟินกระจายยกด้อมกันไปเลยแหละค่ะจนทำเอาแฟนๆนะคะยกให้คู่นี้เนี่ยเป็นคู่รักนักเต้นไปซะแล้วในตอนนี้นะคะเพราะต้องบอกเลยว่าสองคนคือเข้าขากันเป็นอย่างมากแล้วก็เต้นเก่งสุดๆค่ะเต้นเก่งแพ้คู่เลยเขาเต้นด้วยกันมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วคุณผู้ชมคะงานนี้นะคะเมื่อช็อตดังกล่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปแล้ว FC แฟนคลับเองนะคะต่างก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะคะถึงช็อตดังกล่าวนี้กันอย่างเยอะแยะมากมายซึ่งแฟนคลับบางคนเองเนี่ยคุณผู้ชมคะก็คอมเมนต์นะคะบอกว่าคู่นี้จะเอามาเปรียบกับอะไรดีดูมันดีไปหมดนะคะรักสุดใจจริงๆน่ารักสุดๆนะคะน่ารักที่สุดพีคมิ้นน่ารักมากๆค่ะซึ่งก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้คุณผู้ชมคะแฟนคลับรายอื่นๆก็เข้ามาคอมเมนต์อย่างต่อเนื่องอีกเหมือนกันนะคะทั้งบอกว่าน่ารักมากค่ะที่สุดเลยค่ะสวยหล่อขอให้รักรักกันนะคะงุยน่ารักค่ะหลงรักเขาทั้งสองนะคะหาทางออกไม่เจอแล้วค่ะเออฉันเองแหละที่โสดอะเขาเหมาะกันค่ะเขาเหมือนกันเกินแฝดชัดๆนะคะแหมต้องบอกเลยคุณผู้ชมค่ะว่าช็อตดังกล่าวนี้ที่ FC แฟนคลับนะคะได้นำมาเปรียบเทียบกันตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะปี สองพั พันยี่สิบสาม กระทั่งล่าสุดปี สองพันยี่สิบสี่ ต้องบอกเลยว่ามีแต่ช็อตที่หนุ่มพีคกับสาวมิ้นเต้นด้วยกัน เรียกได้ว่าน่ารักเอามากๆจริงๆนะคะ จนถึงขั้นแฟนคลับเนี่ยยกให้เป็นคู่รักนักเต้นไปแล้วในตอนนี้ ก็เป็นว่าหลังจากนี้ทั้งสองคนจะมีโมเมนต์ที่เต้นด้วยกันนะคะ ออกมาให้ เอฟ ซี แฟนคลับที่ติดตาม ได้ดูได้ชมกันอีกไหมหลังจากนี้นะคะ รวมถึงความสัมพันธ์ของทั้งสองคน จะเป็นยังไงต่อไปอันนี้เราก็ต้องรอรุ้นรอติดตามกันต่อไปอีกทีนึงแหละคุณผู้ชมค่ะ